เรียนเสร็จแล้วไปมหาลัยวันแรกของเรา เดี๋ยวเราจะมาดูว่า เราจะไปเรียนทันหรือเปล่า แล้วก็เดี๋ยวไปหาเพื่อนกันก่อนเพราะว่าเรานัดเพื่อนไว้นะคะ วันแรกก็คือ
สายหน้า
อุ้ยน้ำพอง
สายตั้งแต่วันแรกเลยงง
งงมากอะไร
รีบสุดๆแล้วจริง
จริงคนนู้นก็คือซื้อน้ำอยู่
ๆถ่ายกันเลย
เออยังไม่ขึ้นเรียนเลยนะ แต่ว่า
คำถามคือ
แปดครึ่งแล้ว
เรียนตรงไหน
ใช่ เรียนตรงไหนก่อน
หาที่เรียนไม่เจออะตอนเนี้ย
เดี๋ยวเราค่อยวับขึ้นไปห้องเรียนเลย อันนี้นะคะจะเป็นคณะที่เราเรียนอยู่ แล้วก็เราจะเข้าไปข้างใน แล้วก็มันจะมีฝั่ง ฝั่งนู้นที่แบบมีชั้นข้างบนอีก ทุกคนดูความใบหน่อย ใบหน่อย นี่นะคะ โอเค เราจะกินอะไรกันคะ
เราจะกินอะไรกันนะคะทุกคน
ตีน้อย ลาลาลา
ตีน้อย
ตีน้อย
ชาบูชิแล้วก็เขามา
โอเคลาลา
สามเท่านะ
สามเป้า
มา
ทุกคนนะคะดูนะคะว่าใครจะชนะ
ดวงนะคะ
สามเป้า
ยางยิงยาวก็
สามสามครั้งใครชนะใครใครได้สาม
สามแต้ม ใครใครถึงสามก่อนชนะ
ใครถึงสามเป้าก่อน
ยางยิงยาวแล้วก็เปล่ายิงชุบ
ชื่อ ได้กินอะไร อะไรนะอันนี้เรื่องอะไรนะ
ตีน้อย
ตีน้อยโอเคโอเค กี่แต้มกี่แต้ม
ยางยิงยาวยางยิงยาวแล้วก็เป่ายิง
กระเป๋ายิงฉุบ โอเคแล้วจะตีอีกรอบหนึ่ง ยังยิงยาวแล้วก็เป๋ายิงฉุบ
ตอนนี้เรากำลังจะไปไปไหน
ไปหอค่ะ
ใช่เราจะ
ไปหอค่ะบุกหอเพื่อนค่ะพาเพื่อนได้เปลี่ยน
<laughs> รองเท้า
รองเท้า
เรียนเรียนสามชั่วโมงนะที่เหลือนั่งรอรุ่นพี่
จริง เลิกเรียนตั้งแต่กี่โมงเลิกเรียนตั้งแต่สิบโมงยังไม่สิบเอ็ดโมงเลย
เหนื่อย สิบโมงแต่ว่าแบบรุ่นพี่เพิ่งมาแล้วก็เพิ่งได้โค้ด
สุดยอด
โค้ดเขาเรียกนะพี่เทคเหรอ
พี่รหัส
เออพี่รหัส
หาเจอไหมก็ไม่รู้
ใครคือพี่รหัสหนูคะ
โอ้
กลับมาไปสระผมด้วยนะ
ไปนะ
ไปสระผมด้วยนะ
เออเพิ่งถามเมื่อคืนนะต้องใส่แหละ
การไม่ยอมไอ้นี่แต่ทีเนาะ มันได้แล้วแหละเดี๋ยวมันได้นี่
หายแดงอ่ะ มันหายแดงอ่ะ
เราจะไปไหนคะ
เราไปไหนเองไปไหน
เราจะไป
เราจะไปเอ็ม
เราจะไป
บี เค แต่ว่า
เราหลง
ตอนเนี้ย หาทางไปก่อนนะคะเพราะว่ามากี่รอบก็หลงทุกรอบไปสยาม
สี่ คนนี้นะคะพาหลง
หยุด นะ
แยกย้ายบ๊ายบาย
แล้วดูผมดิ
เจอกันพรุ่งนี้ครับเจอกันค่ะ
บ๊ายบาย แล้วเราสองคนก็คือ
เราต้องแยกย้ายกัน
เราต้องไป
กลับบ้าน
แยกย้ายกันข้างบน
นี่ก็พอ ใช่ชั้นสามปะ
ใช่แต่ตอนเนี้ยเราอยู่ชั้นสี่ด้วยอุ้ยแม่มึง
อุ๊ย โอเคค่ะก็คือมาเดินเล่นจอยๆแต่ว่าแต่ละคนก็คือ
ใครบอกไม่ซื้อของเต็มมือกันทุกคนเลยจริงๆเอาละเหนื่อยแล้วกู
อุ้ยแกมันต้องเดินขึ้นบันไดว่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปวาร์ปไปเจอกันที่บี
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย แยกย้ายกลับบ้าน
เป็นวันแรก
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เจอกัน
เป็นวันแรกที่เหนื่อยมากและเสียตังค์เยอะมาก
จริง
สภาพคือโยมมากนะ
เพิ่งเพิ่งเจอกันวันแรกแต่ว่าชวนกันช็อปเก่งมาก
ดูค่ะ ฮัลโหล อะไรมันจะเยอะขนาดนั้นนะ
จริง บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนทุกคน
เปิดเทอมวันแรกก็
เจอกัน
เรียนไม่เหนื่อยแต่ว่าแบบ เที่ยว
ช็อปเหนื่อย
ช็อปเหนื่อยมาก บ๊ายบาย